สวัสดีครับ ร้ายสาระ ร้ายสาระนะฮะวันนี้ก็มาชมพระที่ เขาเรียกอะไร พระที่ดูยาก นะฮะ ถ้าไม่ได้บอกอะไรไว้เลยเนี่ย นะฮะ ไม่ได้บอกอะไรไว้เลยดูยากมากนะฮะดูง่ายแต่เล็บผมนี่แหละนะฮะเล็บผมเนี่ยตัดบ้างไม่ตัดบ้างก็เลยดูง่ายหน่อยใช่ไหม <laughs> นะฮะในบรรดาพระเครื่องที่แบบดูยากหาที่ยากนะฮะก็จะเป็นพวกประเภทพระปิดตานี่แหละนะฮะ แต่ก็ชอบเหลือเกินชอบ เช่ามาศึกษานี่แหละนะครับเพราะว่า เขาเรียกอะไร มันได้ลุ้นดีนะฮะพระปิดตาเห็นไหมฮะ ได้ลุ้นดีอยู่ นะครับประเภทหลายๆเนื้อ จิ๋วๆอย่างเงี้ย นะฮะ นี่ นะครับหาที่ไม่ค่อยเจอหรอกนะครับผม ก็เอามาลุ้นนะครับแต่ว่า <laughs> ถ้ามียันด้านหลังเงี้ยพอที่จะหาได้อยู่แต่ถ้าไม่มียันอย่างเงี้ยมาลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะมาลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะส่วนมากก็ ไม่ค่อยจะ หาที่ไม่ค่อยได้กันนะฮะอันนี้ก็ แต่พิมพ์ที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะเอกลักษณ์เนี่ยนะก็พอที่จะเดาได้อยู่ว่าเป็นของสายไหนทางไหนนะครับอย่างองค์นี้นะฮะ ก็ เขาเรียกว่านะฮะเป็นพระปิดตานะครับพิมพ์กนก พระปิดตาพิมพ์กนกส่วนมากก็ไปทาง สายภาคตะวันออกนั่นแหละนะครับพิมพ์กนกเนี่ยนะก็แล้วก็เดาไปเลยว่าต้องเป็นสายภาคตะวันออกแน่ๆแต่จะเป็นเกจิคณาจารย์ท่านไหนสร้างก็ค่อยมา เรียกอะไรลุ้นกันอีกที นะครับแต่อันเนี้ยองค์เนี้ยนะเขาเล่นเป็นนะหรือเขาลงข้อมูลเป็นพระปิดตาซุ้มกนกนะครับหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส จันทบุรีจันทบุรีจันทบุรีหรือจันทบุรีนี่แหละนะครับ นะครับ ก็เอกลักษณ์ก็เป็นพระปิดตานั่งอย่างนี้แหละแล้วก็มีซุ้มกนก นะครับแต่ว่า เขาบอกจำนวนการสร้างก็ไม่ทราบเนาะมันเขาบอกว่าเป็นยุคต้นของท่านนะครับสร้างราวๆปี 2514 นะครับ สร้างราวๆปี 2514 นะครับแต่เนื้อที่เขานิยมกันเนี่ย เนื้อที่เขานิยมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับเนื้อดินเจ็ดป่าช้าเนื้อดินเจ็ดป่าช้าก็ออกเป็นสีเทาๆหน่อย สีเข้มๆเทาๆหน่อยจะมีเม็ดแร่นะครับ มีเม็ดแร่มีคราบน้ำว่านนะครับมีเม็ดแร่มีคราบน้ำว่าน แล้วก็ ที่สำคัญมีเส้นเกษาของหลวงพ่อคงด้วยนะครับที่สำคัญก็มีเส้นเกษาของหลวงพ่อคงด้วย นะครับก็เขา จะชอบ รุ่นนั้นเขาจะชอบเนื้อแบบนั้นนะครับแล้วก็สร้างจำนวนเท่าไหร่90องค์มั้ง สร้างจำนวน90องค์นะครับแต่ส่วนเนื้อทั่วไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสร้างเท่าไหร่นะครับก็จะมีหลายเนื้อเขาลงไว้หลายเนื้อนะ เนื้อดินเนื้อดินผสมว่านเนื้อดิน สบู่เลือดเนื้อสบู่เลือดอะไรประมาณนั้นแหละเนื้อดินเจ็ดป่าช้าบ้างนะฮะ ก็จะลงไว้ หลายเนื้ออยู่ นะครับผมก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่เขาเรียกอะไร ของภาคตะวันออกนะครับเกจิ ทางภาคตะวันออกที่คนเขานิยมนะฮะก็ นิยมในพื้นที่นิยมมากนะในจันทบุรีเขาว่าเป็นฉายาก็เสื้อเกาะเมืองจันทร์นั่นแหละ ฉายาของพระเครื่องของท่านก็เสื้อเกาะแห่งเมืองจันทร์นะเสื้อเกาะเมืองจันทร์มันก็หมายความว่าบู๊นะครับบู๊แน่นอนนะครับส่วนมากก็ออกบู๊นั่นแหละเพราะว่า หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสเนี่ยเขาบอกสำเร็จวิชาที่ท่านถนัดนั่นนะฮะวิชาที่ท่านถนัดหรือท่านสำเร็จวิชา ที่แบบว่าท่านชำนาญเนาะนะก็เป็นวิชาเสือสมิงนะวิชาเสือสมิงบอกว่าท่านก็ ออกไปแนวเขาเรียกอะไรสำเร็จวิชาเสือสมิงนะก็ไม่รู้ว่ายังกันเหมือนกันว่า เสือสมิงเป็นยังไง เนาะก็เสือกลายร่างเป็นคนนั่นแหละคนก็กลายร่างเป็นเสืออะไรประมาณนั้นละมั้ง เนาะนะครับผม <laughs> ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ฟังแต่เขา เล่าดูในหนังดูในอะไรมาว่าเสือสมิงมันเป็นยังไงก็ไม่ได้สืบสาวเราเขาเรียกสืบ ไปต้นกำเนิดว่าเสือสมิงคืออะไรคือเสือที่ ตบะแก่กล้าบำเพ็ญใน ถ้ำในอะไรที่สามารถแปลงกายเป็นคนได้มีฤทธิ์มีเดชอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือคนเนี่ยนะฮะไปเรียนวิชาแบบนี้ที่สืบทอดกันมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเกี่ยวกับเสือเนาะแต่พูดถึงประเภทเสือเนี่ยนะฮะ ก็ออกไปทางมหาอุดมหาอำนาจอยู่แล้วนะครับมหาอุดมหาอำนาจอยู่แล้วนะครับ ใครที่มีแบบว่าประเภทวัตถุมงคลที่เป็นชิ้นส่วนเสือไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวไม่ว่าจะเป็นหน้าผากหนังอะไรอย่างเงี้ยกระดูกแม้กระทั่งกระดูกนะ ฮะ ก็ทำให้แบบรู้สึก มีพลังมีอำนาจอะไรอย่างเงี้ยเดินเข้าซอยหมาไม่เห่าแล้วกันหมาวิ่งหนี <laughs> หมาวิ่งหนีเพราะกลัวตะบะของเสือนะครับเพราะกลัวตะบะของเสือเสือจะนี่แหละเขาว่าเป็นมหาอำนาจ นะครับท่านก็วัตถุมงคลหลายๆหลายๆวัตถุมงคลของหลวงพ่อคงเนี่ยมักจะ มีรูปเสือ มักจะมีรูปเสืออยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ก็เป็นยันหลังองค์พระนะฮะยันเขาเรียกว่ายันหลังองค์พระนะฮะ ก็จะประมาณนั้นแหละยันที่หลวงพ่อคงใช้นะครับก็จะเป็นยันองค์พระ ยันองค์พระกับยันเสือ ก็เป็นรูปเสือนั่นแหละนะฮะเสือสมิงนั่นแหละ นะครับท่านก็ศึกษาพุทธาคมจากเกจิ เก่าของเมืองจันทบุรีหลายรูปนะครับแล้วก็ท่านก็เดินทางนะครับเดินทาง ธุดงค์ทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่ว แล้วก็ประเทศ รอบข้างของเรานะครับไปเพื่อไปเขาเรียกบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญเพียรปฏิบัติกรรมฐานศึกษาต่างๆนะท่านก็เก่งเรื่องว่านเรื่องยารักษาคนประสานกระดูกนู่นนี่นั่นโอ้เยอะแยะเก่งมากนะครับเป็นพระที่ เก่งมาก นะครับผมแต่วัตถุของท่านก็มีก็สร้างเยอะอยู่ <laughs> แต่ว่าก็หาค่อนข้างที่จะ ที่จริงก็ไม่ ได้ยากนะที่จริงก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายแต่ก็พอที่จะพบเจอได้บ่อยๆอยู่นะครับผมพบเจอได้อยู่ นะครับแต่ว่า ของเก๊ก็มีเหมือนกันนะครับผมของเก๊ก็มีเหมือนกันแต่อันเนี้ย เป็นพระที่พิมพ์ทรงเขาลงในข้อมูลอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็ลงเป็นอย่างนี้แหละนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้แหละมีหลายเนื้อนะครับแต่เขาจะนิยมกันก็คือเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับเราก็ดู อะไรมันไม่มีตำหนิเนาะ ลายกนกความเป็นธรรมชาติของฟอร์มพระนะครับผมก็จะ ประมาณนี้อายุ ก็จะประมาณนี้อายุของเขาเรียกนะ อายุของพระใช่ไหมฮะปี14นะครับด้านหลัง อ่ะนะครับไม่มียันไม่มีอะไรเลยนะครับอ่ะ ก็ต้องอาศัยความเขาเรียกนะความมั่นใจในการเช่าหาของตัวเองก็แล้วกันเพราะว่าบางทีพระก็ เนาะ นะครับความเขาเรียกนะ <laughs> เขาเรียก คือเขาก็ไม่ได้ลงข้อมูลว่าจะสร้าง แบบ เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยต้องอาศัยคนพื้นที่เขาก็แล้วกันหรือถ้าเรามั่นใจนะฮะเราก็เช่าแล้วกันนะครับแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็เช่าได้อยู่แต่อย่าเช่าแพง เช่ามาศึกษาได้นะครับแต่ไม่ต้องเช่าแพง นะครับ ส่วนที่ถ้าอยากจะแขวนพระวัตถุของท่านจริงๆเนี่ย นะฮะถ้าอยากจะแขวน วัตถุมงคลของท่านจริงๆก็ควรที่จะไปเช่าหา นะเช่าองค์ที่เรียกรุ่นที่มีความชัดเจนนะครับรุ่นที่ มีความชัดเจนบ่งบอกอะไรให้เราได้ดูง่ายขึ้นตัดสินใจง่ายขึ้นแบบนั้นจะดีกว่านะแบบนั้นจะดีกว่านะครับผม ก็ สำหรับอันเนี้ยนะฮะเขาก็พากัน <laughs> เขาลงข้อมูลนะฮะว่าเป็นพระปิดตาพิมพ์กนกนะครับ หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะปี 2514 นะครับแบบนี้แหละ นะครับก็จะมีแบบหลังเรียบด้วยแล้วก็หลังยันด้วยมีทั้งแบบหลังยันแล้วก็หลังเรียบแบบนี้นะครับมีรอยนิ้วมือในการกด นี่ นะครับคนเขาจะนิยมเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับคนจะนิยมเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้า นะครับแต่อันนี้น่าจะเป็นเนื้อดินธรรมดาเนื้อดินผสมว่านนั่นแหละ นะครับก็เป็นแบบธรรมดาเนาะนะครับก็ไม่ได้ ส่วนราคาก็ถ้าเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้าก็ค่อนข้างที่จะมีราคาอยู่ นะฮะแต่ถ้าเป็นพวกเนื้อธรรมดาทั่วไปก็ราคาก็หลักร้อยราคาอยู่หลักร้อยนี่แหละมั้งเนาะนะครับน่าจะไม่เกิน 200-300 400 500หรอกนะครับผม หรือยังไงผมก็ไม่ได้ทำการซื้อขายเนาะก็ไม่ทราบเหมือนกันที่จริงก็ไปดูในเว็บมันก็ขายกันหลักร้อยนะ 400-500 ประมาณนี้ นะฮะอย่างปิดตาตั้งตัวไอ้องค์ก่อนของผม <laughs> ผมยังปล่อยไป200เลยเราก็ไม่ได้ซื้อขายกันแพงนะครับปิดตาตั้งตัว อันนี้เป็นปิดตาพิมพ์กนกนะฮะปี 2514 ส่วนตั้งตัวน่าจะเป็นปี 22มั้งหรือปี 21อ่ะจำไม่ได้นะครับผม ก็จะประมาณนั้นพระปิดตาท่านก็สร้างอยู่นะครับสร้างอยู่หลายแบบหลายพิมพ์ก็แล้วกันแต่อันนี้พิมพ์ข้างกนกก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่เป็นพิมพ์เอกลักษณ์ของท่าน นะครับสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดเนาะนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้ นะครับส่วนอย่างอื่น <laughs> อันนี้หาที่ไม่ได้นะครับแต่ว่าดูซิอันไหนเก่ากัน เนาะนะครับอันนี้ก็หาที่ไม่ได้ที่แรกผมคิดว่าเป็น สายภาคตะวันออกนั่นแหละนะครับแต่ดูพิมพ์เนี่ยคล้ายๆหลวงพ่อคงวัดบางกะพีอ่ะนะฮะไม่ใช่บางกะพ้อมนะ บางกะพีชัยนาทอ่ะหรือบางกะพีแถวๆไอ้ ภาคเหนือ ภาคกลางตอนบนอ่ะนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกะพีนี่แหละหรืออะไรนี่แหละผมจำไม่ได้หลวงพ่ออะไรวัดบางกะพีไม่ใช่วัดบางกะพ้อมนะ วัดบางกะพีนะครับคล้ายๆนะคล้ายๆนะครับแต่ว่าก็ยังหาที่ไม่ได้แต่ว่าดูแล้ว เนาะดูน่าสนใจดี เนาะก็เลยเก็บมาเนี่ยแต่ว่าไม่ได้กล้าแขวนหรอกหาที่ไม่เจอก็ ไม่กล้าแขวน <laughs> นะหาที่ไม่เจอก็ไม่กล้าแขวนนะครับอันนี้พระปิดตาจิ๋วเนื้อผงน้ำมันอันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะ เนื้อผงน้ำมันดูแปลกดีก็เอามาศึกษานี่แหละหาที่ไม่เจอเหมือนกันแต่อันเนี้ย โอเคอยู่ถ้าเราพิมพ์คำว่านะครับถ้าเราพิมพ์คำว่าพระปิดตาข้างกนก นะครับพระปิดตาข้างกนกหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดเนี่ยนะฮะก็จะขึ้นทันทีนะครับถ้าเราพิมพ์คำว่า พระปิดตานะครับข้างกนกหลวงพ่อคงวัดบางหลวงพ่อคง วัด อะไรนะจันทบุรี นะครับวัดวังสับปะรดเนี่ยก็จะขึ้นทันทีนะครับก็จะขึ้นเป็นแบบนี้แหละให้ศึกษากันนะครับอันนี้ก็พอที่จะ หาข้อมูลได้อยู่นะครับผมหรือใครดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร นะครับดูแล้วไม่แท้ก็คอมเมนต์ได้ดูแล้วเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเพราะว่าผมก็ นี่แหละนะฮะหาไม่แต่ว่า <laughs> คำว่าหาไม่รู้ที่มาเนี่ยโอเคอยู่แบบบางทีเรา เนาะมันดูไม่ค่อยได้อันนั้นก็ไม่ได้กล้าแขวนนะฮะแต่แบบว่าถ้าดูแบบเป็นเนื้อผง เป็นเนื้อแบบว่าดูเหมือนแบบ ตัดสินใจง่ายว่าเป็นพระแท้แต่ไม่รู้ที่เหมือนกับองค์นี้ผมก็กล้าแขวนอยู่นะทุกวันนี้แขวนองค์นี้บ่อยด้วยซ้ำนี่ แขวนองค์นี้บ่อยโอ้มีความเก่านะฮะความเก่ามากเลย นะก็เลยแขวน นี่ องค์นี้แขวนอยู่ นะครับ ปึ๊บอันนี้ก็แขวนอยู่นะครับก็ เก่าไม่ทราบที่ <laughs> ก็แขวนนะฮะแต่ว่าอย่างอื่นไม่ทราบที่ก็บางทีก็ไม่กล้าแขวนเหมือนกัน นะไม่กล้าแขวนเหมือนกันเนาะนะครับเอ้า ชื่นชอบแบบไหนนะก็เช่าแบบนั้นนะครับอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะเราก็อย่าตัดสินใจเช่าแพงนะครับองค์ละ 40-50 บาทนี่อย่างเงี้ยเช่าได้อยู่นะกล้าเสี่ยงอยู่เขาเรียกวัดใจนะครับถ้าอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะ ฮะเราก็เช่าได้นะครับแต่เราอย่าเช่าแพงนะครับอะไรที่เรามั่นใจแล้วก็เอาเต็มเหนียวตามศรัทธาของเรา นะครับแต่ว่าเราจะแบบชอบเดินสนามซื้อเล่นๆเล่นๆไปก็ไม่ได้ว่าอะไรมันข้อชอบใครชอบมันไงนะฮะชอบใครชอบมันผมก็ชอบเดินสนามไงผมชอบไปหาอะไรแปลกๆนี่แหละชอบมาศึกษาก็เป็นตามสไตล์ผมนี่แหละนะครับผมอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ